สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาพระสูตรเล่มที่ 31 ข้อ 410 กันนะครับ ข้อนี้เป็นขั้นตอนที่ 7 ของอานาปานสติ และเป็นขั้นตอนสุดท้ายในหมวดเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการรู้แจ้งจิตตสังขาร 1. จิตตสังขารคืออะไร จิตตสังขารคือสภาพปรุงแต่งของจิตที่ทำให้จิตรับรู้และรู้สึก พระสูตรระบุองค์ประกอบของจิตตสังขารอย่างชัดเจนว่า ได้แก่ สัญญา คือความจำได้หมายรู้ และเวทนา คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นพร้อมกับลมหายใจเข้าออก จิตตสังขารนี้เกิดขึ้นในทุกขั้นตอนของการปฏิบัติ ตั้งแต่ลมหายใจยาวไปจนถึงการรู้แจ้งสุข ซึ่งแสดงว่าในทุกขณะของการกำหนดรู้ลมหายใจนั้น ย่อมมีสัญญาและเวทนาทำงานร่วมอยู่ด้วยเสมอ วิธีการทำให้จิตตสังขารปรากฏแจ้งชัด การกำหนดรู้จิตตสังขารใช้หลักการที่เข้มข้นขึ้น คือการใช้สติและญาณพิจารณา สัญญาและเวทนาเหล่านั้น ด้วยสมาธิ เมื่อจิตมีอารมณ์เดียว ไม่ฟุ้งซ่าน สติจะตั้งมั่น และจิตตสังขารย่อมปรากฏแจ้งชัด ด้วยการเจริญปัญญาญาณ ผู้ปฏิบัติจะต้องพิจารณาจิตตสังขารนั้น ด้วยกระบวนการญาณ 15 ระดับ โดยเฉพาะการพิจารณาโดยความเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง เมื่อกำหนดรู้จิตตสังขารคือสัญญาและเวทนา ด้วยสติและญาณอย่างต่อเนื่อง การเห็นแจ้งนี้คือการเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานที่สมบูรณ์ การปฏิบัติในขั้นนี้ทำให้เกิดความบริสุทธิ์ของศีล และเมื่ออินทรีย์ทั้งหลายประชุมลงอย่างสมดุล ก็จะนำไปสู่การแทงตลอดธรรม อันมีความสงบเป็นประโยชน์ คือพระนิพพานนั่นเองครับ